สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ Aksorn on learn ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยกับครูโบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องกันอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นคำพ้องความหมายขอให้นักเรียนนะคะเปิดไป หนังสือภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาของ Aksorn ค่ะเปิดไปที่หน้า 101 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาทวน คำพ้องที่เราเรียนกันไปแล้ว พ้องอะไรเอ่ยที่รูปเหมือนกันเรียกว่า คำพ้อง รูป เช่น ครูให้คำนี้ไปค่ะ อ่านได้ว่าอย่างไรบ้างคะ เพลาก็ได้ อ่านว่า เพลาก็ได้แล้วแต่ว่าจะนำไปใช้กับ ความหมายอะไรต่อไปแล้วถ้าเสียงเหมือนล่ะเรียกว่าพ้องเสียง เช่นคำว่าอะไรคะ สุข ที่เป็นวันศุกร์เนี่ยนะคะ สุขที่เป็น อาหารสุขแล้วสุขเนี้ยที่ใช้กับ ความสุขนั่นเองเขียนไม่เหมือนกันแต่ เสียงเหมือนกัน ความหมายเหมือนไหมคะความหมายก็ไม่เหมือนกัน โอเคนี่เป็นคาบเดิมที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว มาดูคำพ้องอีกชนิดหนึ่งค่ะวันนี้ นั่นคือคำพ้องความหมาย คำพ้องความหมายหรือคำหลายความหมายเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันโดยมากมักใช้ในคำ ประพันธ์นั่นเอง จำได้ไหมคะที่เราเคยแบ่งจังหวะ เราเจอคำว่าราชสีห์ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ราชสีห์ เราใช้คำว่าอะไรได้ สิงโต โอเคไหมคะแต่พอมันไปอยู่ในคำประพันธ์มันจึงต้องใช้ราชสีห์เพื่อให้คำเนี่ยมันไพเราะมากขึ้น อีกหนึ่งคำค่ะที่เราเจอคือแมลงที่ในบทประพันธ์เนี่ยกวีใช้คำว่าภุมมารานั่นเองโอเคนะคะไปดูกัน โดยมากที่มักใช้ในคำประพันธ์เพื่อให้มีความอะไรคะ ไพเราะมีเสียงของคำที่มันหลากหลายขึ้นเช่นตัวอย่างในหนังสือให้คำว่าดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ใช้คำอะไรได้อีก สุริ ยา สุริ ยะทินากรอีกหนึ่งคำค่ะคือคำว่าตะวันตะวันเนี่ยเจอบ่อยมาก คำที่สองค่ะป่า ถ้าเราไม่ใช้คำว่าป่าเราใช้คำว่า พนา วนา อารัน แล้วก็ ไพรค่ะ คำเหล่านี้นะคะเรามักเจอในคำประพันธ์ต่อไป น้ำ น้ำใช้อะไรได้บ้าง นาที ชลาสิน คงคาแล้วก็ วารี โอเคค่ะมาดูว่าในการเลือกใช้คำเนี่ย เราจะเลือกใช้คำตามโอกาสอะไรบ้าง ตัวอย่าง แรก แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล ทินกรเราเจอแล้วหมายถึงอะไรคะ นี่หมายถึงอะไรคะดวงอาทิตย์ ทินกรคือดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะตกไปนั่นเอง เขาใช้ทินกรเพราะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในประโยคนี้เขาใช้คำว่าพระอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.ใช้คำว่าพระอาทิตย์เพราะอะไรคะ เพราะอยู่ในงานเขียนทั่วๆไป ประโยคต่อไป ให้เห็นอกตกยากเมื่อจากจร ไปดงดอนแดนป่าพนาวันเอ๊ะทำไมใช้พนาวันนะเพราะอยู่ในงานเขียนบทร้อยกรอง นั่นเองเขาเลยไม่ใช้คำว่าป่าเฉยๆมีป่าก็จริง ใส่พนาวันเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เกิดความไพเราะนั่นเอง สุดท้ายคำว่านักท่องเที่ยวเดินทางไปพักแรมในป่านี่แหละค่ะคำว่า ป่านั่นเองแต่ใช้ป่าเพราะอยู่ในงานเขียนทั่วไป โอเคนะคะนอกจากคำที่ในหนังสือแนะนำยกตัวอย่างมาแล้ว ครูจะให้คำเพิ่มเติมขอให้นักเรียนนะคะหาพื้นที่ว่างเพื่อจดคำเหล่านี้เพิ่มเติมไปเพราะคำเหล่านี้เรามักจะเจอในบทร้อยกรองเยอะมากครูยกมาให้แล้วค่ะว่ามีคำไหนบ้างเตรียมจดกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คำแรก ครูให้คำว่าเทวดา เทวดามีคำพ้องความหมายว่าอะไรอีกบ้าง 1. เทพ 2. อมร 3. เทอะไรดีคะ เทวัน โอเค จดไปได้เลยค่ะ ถ้าเจอเทพ เจออมร เจอเทวัน ในบทร้อยกรอง รู้เลยว่าแปลว่าอะไร เทวดา เอาละค่ะ คำต่อไปคือ คำพูด คำพูดใช้คำว่าอะไรได้อีกบ้าง วาอะไรคะ วา จา วะอะไรคะ วจี คำอะไรอีก วัด จะนะนั่นเอง โอเค ต่อไป งู เรามาดูในชนิดสัตว์กันบ้าง งู เราใช้คำว่าอะไรได้บ้างคะ ภุชงค์ ถ้าเราจะว่าใครสักคนว่าเป็นคนร้าย เรามักจะใช้คำว่าอสรอะไรคะ อสรพิษนั่นเอง คำนี้เนี่ยมันแปลว่างู เขาเลยมีการเอาไปเปรียบเทียบว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นอสรพิษนะ คนคนนี้เป็นอสรพิษนะ คือเป็นคนที่ดุร้าย เป็นคนที่ร้ายกาจนั่นเอง ต่อไปงูอีกสักหนึ่งคำค่ะ คำว่า อันนี้เราเจอบ่อยค่ะ นาคอะไรคะ นาคคะราชนั่นเอง โอเค 3 คำนี้นะคะ เดี๋ยวมีต่อ หยุดคลิปแล้วจดลงไปได้เลย เราไปดูตัวอย่างคำถัดไปเลยค่ะ คน อะไรใช้แทนคนได้อีกบ้าง บุอะไรคะ บุรุษ คำที่เจอบ่อยๆคือ มนุษย์ อีกหนึ่งคำที่เจอบ่อยเหมือนกัน แต่เราอาจจะมองข้ามคือคำว่า ชน ชนนี้นะคะ แปลว่าคนได้เหมือนกัน เช่นประชาชน ต่อไป ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเนี่ยในบทร้อยกลองมีเยอะมาก เอาละค่ะ คำแรก เช่นคำว่า วนิดา คำที่สอง คำว่า กันยา อีกสักคำค่ะที่เจอบ่อยๆ สตรี ต่อไปนะคะ นกบ้างนก นกเจอบ่อยมากวิอะไรคะ วิหก วิหกเสร็จมีปักสี จำนักปักสีวิทยาได้ไหมคะที่เจอไก่ฟ้าหน้าเขียวที่เราเคยอ่านผ่านกันมา ปักสีนี่แหละค่ะ มาจากคำว่านก ต่อไป สกุณี ก็แปลว่านกเหมือนกัน จดทันไหมคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ อีกสัก3คำ คำต่อไปคือ ช้าง ช้างเนี่ยมักจะเป็นพาหนะของในบทร้อยกรองบ่อยๆมักจะใช้คำว่ากุญชร กุญชรแล้วมีอะไรอีก คด คดแล้วมีอะไรอีก หัสดี นี่คือกุญชรคดหัสดีใช้แทนคำว่าช้างนั่นเองค่ะ ต่อไป ลมบ้างค่ะลม ใช้คำว่าอะไรได้บ้างวายโย วายโยก็แปลว่าลมนะคะ ต่อไปคำว่ามา รุต และสุดท้ายพระอะไรดีคะที่เราคุ้นๆ พระพายนั่นเอง เอาละค่ะตัวอย่างคำสุดท้าย ครูขอให้คำว่า ม้าละกันม้าก็เป็นสัตว์ยอดฮิตที่ใช้เป็นยานพาหนะนะคะ ไม่ใช่ยานพาหนะพาหนะค่ะยานเนี่ยมันเป็นแบบเครื่องยานนะคะเครื่องจักรครูพูดผิดพาหนะเฉยๆค่ะ ช้างก็พาหนะม้าก็นิยมใช้เป็นพาหนะค่ะม้าอะไรบ้าง พาชี พาชีแล้วมีอะไรอีกดุ รง สุดท้ายที่พบบ่อยๆเลยค่ะคืออาอะไรคะ อาชานั่นเอง โอเคค่ะนี่คือตัวอย่างทั้งหมดที่เรามักจะเจอในบทร้อยกรองเอาละค่ะไปต่อกันที่หน้าถัดไป ซึ่งจะเป็นช่วงที่จะให้นักเรียนนะคะ ลองได้คิดดูว่าคำเหล่านี้สามารถใช้อะไรแทนได้อีกบ้าง คำพ้องความหมายหรือคำหลายความหมายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ค่ะ จดไว้หน่อยนะคะว่าคำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่ใช้ในบริบทที่ต่างกันออกไป เอาละค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะหยุดคลิปแล้วลองคิดดูสิว่าใน4คำ4ภาพที่ครูให้มาเนี่ยสามารถหาคำไวยพจน์อะไรมาเขียนแทนได้บ้างอ่ะให้เวลาค่ะ เอาละค่ะพระจันทร์เรามาลองเช็คกันดูว่าเอ๊ะจะใจตรงกับครูหรือเปล่าครูใช้คำว่าแข คำว่าเดือน คำว่าบุหลันค่ะ เวลาเจอบุเนี่ยนะคะอย่าไปเหมารวมว่าเป็นดอกไม้เช่นบุษบาบุปผาเนี่ยมันจะนำแบบนี้หมดอย่าไปเหมารวมนะคะบุหลันแปลว่าอะไร พระจันทร์ ต่อไปค่ะน้ำ เจอแล้วในช่องที่เราเดินในตัวงูคือณอะไรคะ นาที ส่วนมากแล้วแม่น้ำเราจะมาคู่กับคง ค่ะ เอาละค่ะอีกสักหนึ่งคำค่ะคำว่า อะไรที่เวลาน้ำท่วม อุทกนั่นเองอุทกภัยอุทกนี่แหละค่ะมาจากคำว่าน้ำ ต่อไปปลา ถ้า ในบทร้อยกรองนะคะที่เขาบอกว่าถ้าน้องเนี่ยเป็นทะเลใหญ่พี่จะขอเป็นมัจฉามัจฉาคืออะไรคะ ปลานั่นเอง มัจฉาปลามีอะไรอีกบ้างที่เป็นคำไวยพจน์คะ ครูขอให้นักเรียนจินตนาการถึง ละครที่เราเคยดูที่นางเอกเป็นนางเงือก ชื่ออะไรคะนางเอกมีอะไรคะมีนานุชมีนาเฉยๆนี่แหละค่ะ แปลว่าปลาเหมือนกันอีกสักคำกับคำสุดท้ายคือคำว่า อัม พุชา แปลว่าปลาเหมือนกันค่ะ โอเค คำสุดท้ายคือดอกไม้เอ๊ะ ครูพูดอะไรไปแล้วนะเกี่ยวกับดอกไม้ บุษ บา อันนี้สบฤษีนะคะ บุปผา แล้วถ้า บุหลันล่ะบุหลันเป็นอะไรคะนักเรียนบุหลัน ดวงจันทร์อย่าลืมนะคะ อีกสักหนึ่งคำค่ะคำว่าพระ ผกา โอเคค่ะในเรื่องของคำพ้องชนิดสุดท้ายคือคำพ้องความหมายเราก็เรียนจบกันไปแล้ว ก่อนจะจากกันไปมาทวนกันสิคะ ถ้าเป็น คำพ้องรูป แสดงว่าอะไรต้องเหมือนกันคะ เขียนเหมือน แต่ถ้าเป็น คำ พ้อง เสียง อะไรเหมือนคะ เสียงต้องเหมือนแต่เขียนจำเป็นต้องเหมือนไหมไม่เลย สุดท้ายคำ พ้อง ความหมาย ที่เราเรียนกันไปวันนี้นะคะอะไรเหมือน ความหมายเหมือน เอาละค่ะแยกง่ายๆจดสรุปแค่นี้ลงไป เราก็จะรู้เลยว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นคำพ้องแบบไหนพ้องรูปพ้องเสียงหรือพ้องความหมาย เอาละค่ะนักเรียน เราก็ได้เรียนจบเรื่องคำพ้องกันไปแล้วซึ่งประโยคในคำพ้องเนี่ยก็มีเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถรู้ว่าเอ๊ะคำนี้ที่มันเขียนเหมือนกันพอมันไปอยู่ในประโยคที่มีความหมายไปในเชิงเนี้ยควรจะอ่านว่าอะไร หรือเวลาเราต้องการจะไปแต่งบทประพันธ์ คำไหนนะที่เราควรจะนำศัพท์นั้นน่ะมาใช้เพื่อให้เกิดความไพเราะเช่นถ้าครูให้เลือกระหว่างป่ากับพนาเอาไปแต่ง เลือกอะไรคะ พนาเพราะมันเพราะกว่าป่านั่นเอง เอาละค่ะถือว่าวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้กันเต็มๆไปเลยตัวอย่างที่ครูยกมาให้ล้วนสำคัญทั้งนั้น นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนในสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาแล้วก็กลับไปลองอ่านดูซิว่าเอ๊ะ มีข้อสอบมีแบบฝึกหัดอะไรหรือเปล่าที่เราจะสามารถทำได้ในเรื่องคำพ้อง วันนี้นะคะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education